หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดู Honda Jazz GD ปี สองพันหก นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรถที่เซตเทอร์โบมาแล้วนะครับ สี่หมื่น นะ เฉพาะเทอร์โบนะครับ เป็นเทอร์โบ ดี แม็ก นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องจะ เดิมๆแบบนี้นะ ดูเหมือนเดิมนะครับ คือถ้ามองแบบถ้าคนไม่ใช่สายรถแต่งเนี่ย มันไม่ค่อยแบบ มีอะไรที่แตกต่างเท่าไหร่ นอกจากท่อพวกท่อพวกอะไรตามนี้ใช่ไหมอ่า พวกท่อเนี่ยนะครับ สแตนเลสอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ เทอร์โบก็จะซ่อนๆอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นโบดี้แม็กเนาะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ นี่นะครับผม มีอินเตอร์อยู่ข้างหน้านะครับ กระจังหน้าน่าจะเป็นของโมดูโลนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยถนัดเรื่องรถแต่งเท่าไหร่นะครับ สรุปของ อ่าของปลอมนะ เป็นซันลูปหลอกนะครับ ผมติดเองนะ เป็นสติกเกอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีขอบยางนะครับเป็นสรุปหลอกนะประมาณนี้นะครับ ล้อเป็น อาร์ อี สามสิบ นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ขับ ขับไปตลาดมาตลาดแบบ แฉะมากนะครับ ภายในนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีกล่องแต่งนะครับ เป็นกล่องคุมเทอร์โบตัวนี้เป็นอ่า Data Tech Standalone นะครับ กล่องตัวนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับ กล่องตัวนี้เขาบอกว่าเอาไว้คุมเทอร์โบนะครับ ต้องมีกล่องนี้นะครับผม โอเคครับ ตามนี้เนาะ นี่นะครับ ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ข้างในไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผม โอเค รถคันนี้นะครับ ติดแก๊สนะครับผม ข้างหลังก็จะมีแต่งเป็นโลโก้ฟิตนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ท่อนี่ผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ นี่เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค เป็นท่อยุ่นเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เป็นเรือนไมล์ของฟิตแท้นะครับ นี่นะครับ ฟิตแท้นะ ปรับสีได้นะ กลางคืนสวยมากเลยนะครับ ตามนี้เนาะ โอเคครับ เบาะนี่ก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมว่ามันคืออะไรนะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับรถคันนี้นะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองพาไปขับดูแล้วกันนะครับ โอเค ไปกันเลย คันนี้ก็มันจะขับยากนิดนึงนะครับ มันเป็นคลัตช์ทองแดงนะครับ ซึ่งผมอ่ะไม่เคยขับรถเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มาขับแบบคลัตช์ทองแดงเลยนะ เอ๊ะไปทางไหนดีวะ ไปทางนู้นดีกว่า เอ๊ะทางนี้ดีกว่า อ่ะ โอเค คือคลัตช์ทองแดงมันจะเป็นคลัตช์โดดนะครับ ไม่สามารถที่แบบว่า จะปล่อยคลัตช์แล้วให้รถไหลได้เหมือนรถ อ่า คลัตช์ธรรมดานะ คลัตช์ทองแดงคันนี้ทำมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น นะครับ เกียร์วางใหม่ เครื่องวางใหม่นะ เป็นเครื่อง ไอ ดี เอส ไอ นอกนะครับ โช้คคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เป็น เทอิน Comfort Basic นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตามนี้นะครับผม <laughs> โอเคครับ ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะ เดี๋ยวเรามาขับดูกันนะครับ ถือว่าขับสนุกนะครับ แต่ออกตัวลำบากมาก เพราะว่ามันต้องออกตัวแบบโดดนะครับ คือผมอะขับออกตัวแรงๆแบบเกียร์หนึ่งอะล้อมันฟรีไปเลยนะ ฟรีไปเลยนะครับ ฟรีทิ้งนะครับ อ่า แต่ว่าถ้าเราแบบจะถอยจะอะไรเราต้องเลียคลัตช์เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เร่งคันเร่งส่ง ถ้าเราไม่เร่งนะครับ มันก็จะดับเลยนะครับ มันไม่เหมือนคลัตช์แบบทั่วไปนะ คือรถทั่วไปนะครับ คลัตช์มันจะ เอ่อ ไม่ได้จับสนิทนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ปล่อย เอ่อ ถ้าเราไม่เร่งคันเร่งส่งอ่ะ รถมันก็วิ่งได้นะครับ แค่ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาหน่อยนึงนะ แต่อันนี้ถ้าปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเราไม่เร่งส่งคือดับนะครับ ขับยาก แล้วผมก็แบบเพิ่งมาขับเกียร์ธรรมดาครั้งแรกก็คันนี้เลย <laughs> ไม่เคยขับแบบธรรมดาคันอื่นเลยนะ แต่ผมพอเข้าใจอยู่นะครับ ว่าคันอื่นเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีโบออฟด้วยนะครับคันนี้ โอเค เราจะเปิดกระจกแล้วกันนะครับ ตามนี้เนาะ รถคันนี้นะครับ ติดแก๊สนะครับ คือประหยัดมาก ถ้าเราไม่เหยียบให้บูทติดนะ ผมขับมาจากกรุงเทพ เอ่อ เติมแก๊สไปร้อยเดียวนะครับ แก๊สในถังไม่มีนะ เติมไปร้อยเดียวนะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับ ผมขับได้ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดนะครับ ยังไม่หมดนะ มันแค่เตือนเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ขับต่อนะครับ น่าจะได้ประมาณร้อยห้าสิบกิโลเลยนะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ เออ แต่ถ้าน้ำมันก็ประมาณสิบ สิบโลลิตรนะครับ สิบโลนิดๆลิตรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่าประหยัดอยู่ เพราะว่าผมเติมพันนึงยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้ยังเหลือเยอะอยู่ครับ น่าจะเหลือประมาณสองร้อยนะครับ เติมไปพันนึงนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่ารถแจ๊สเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ดีขับสนุกดีนะ ขนของก็ได้ด้วยนะครับ ที่จริงผมก็ขับไม่นานหรอก ผมซื้อมาแล้วผมก็ขาย ซื้อแล้วก็ขายนะครับ ผมก็ไม่เน้นยึดติดอะนะครับ ปิดก่อนนะ มันก็ขับสนุกดีนะครับ แรงม้าไม่ได้เยอะมากมายนะครับผม พอแบบสนุกนะ เป็นรถที่เหนียวครับ เพราะว่าไส้ในเดิมหมดเลยนะ ไส้ในเดิมมีแค่ยัดโบเข้าไปกับกล่องเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเหนียวมากๆครับ ทางไกลสบายเลยครับ ซิ่งได้ทางไกลได้นะ ใช้ชีวิตประจำวันได้ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยกล้าซัดแบบเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ก็เอาแค่พอประมาณ